ระวังเด้อระวังมือกันเด้อ
ฮะ
นี่หมูไป
ไม่ว่าอย่าดื้อใคร
พี่ <laughs> น้องแก้วเจ้าคือบ่มีชีวิตชีวาแท้ อยากหลับ จะไปเฮ็ดหยังมา
เอาตัวลูกเสียเหรอเอามือเจอมันเอา เจอตัวกูห้าวเอง
โอเคน้ำฟดแล้วเอาลงไป ใส่ลงไป นั่นละเฮ็ดจังไดเอาปัดไอ้ฟาร์มเบิ่งใหม่ดู
ยินจะเสีย ยินจะเสียกันก็ว่าเข้ามานี้
อ๋อต้องยิ้มแล้วได้
เสีย
อาเซ็ง เจ้าคือเฮ็ดแนวนั้นปะ อู้ บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแนวนั้นนะเฮ็ดแนวนั้นสิไปได้จักเทื่อ
ได้ใช้เว้ยเป็นกูมาจันยูทันเลย
เฮ็ดเสียงปิกปอกปิกปอกคือเมื่อกี้อีกดูคือซีมันดีนี่แหละเอ้ยฟาร์มได้ยินนะ ตอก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 ค่ะนะ <laughs> คืออันเสียงสับซีนนะรู้สึกว่าสิได้กินซีนนี่แหละ บ่แม่นนะเนาะอาเซ็งเนาะ เสียงสับมักอึสิเฮ็ดของหวานมื้อนี้ นี่
อาจารย์ได้ให้ไป
พี่ <laughs> น้องแก้วเจ้าคือบ่มีชีวิตชีวาแท้ อยากหลับ จะไปเฮ็ดหยังมา
เนี่ยก็บ่ฮู้ช่วงนี้ ก็นอนบ่หลับเลยนะ
อ๋อกลางคืนนอนบ่หลับ กลางเว้นก็เลยอยากหลับเนาะ ก็เลยเป็นหน้าซุบๆโซมๆ
เมื่อยก็มื้อวานนี่ไปตีบ้านจนเนี่ยก็สิเป็นลมอยู่ในดม
เออ
มันดมยาเขาว่าเป็นหยังคือดมยาอันนั้นเดี๋ยวนั้นเออสิเป็นลมแล้วสุดท้ายสุดท้ายตีแม่
เออ
ช่วงนี้คือว่า นอนบ่หลับเลยนะ ในจักโมงแล้วชุดเจ้า
ระวังเด้อระวังมือกันเด้อ
ฮะ
นี่หมูไป
ไม่ว่าอย่าดื้อใคร
น่าจะสิไพ่หู
อาจารย์ห้องอาจารย์อาจารย์
มีเสียง
บอกอีกบ่ของอันปะตั้งนะทางในหั่นน่ะ เอ้ยฟังว่าทางในของเจ้าหั่นน่ะเอาออกอีกหน่อยหนึงบ่ทางในนะ อือ
อีมึงก็ไปเนาะ
คือไล่โพดนี่น่ะ โอเค
อันยังจางไรจ้ะ
พี่ละ
ช่วยคนละไม้คนละมือเนาะมื้อนี้ เฮ็ดพร้อมกัน
โอ้ยกันนะยังมองกูต้องทั่ว
อาเซ็งเอาดี
โย่ย้อนอย่างต้องชั่ว
เรีย น้ำมันอะไรเนี่ยเลยได้ยังชี้ไอ้ก็สน
เออ
แล้วน้ำกูที่ต้องช่วย
โอ้โหเลยกูนะโมกูมดจนช่วยอีตา
ชั่วชินะจะทำ
กูก็จีเจ้าเรื่องอะไรใส่ตามอมันช่วยมาจากขัวเนี่ยนะ
แล้วว่าผมว่าจอดไว้แต่เพี้ยผมจอดเราจอดนู่นนั่นนู่นตา เจ๊ปเจ๊กูเนี่ยจะจังชั่ว
จัวจัวเอสีฟ้าเนี่ยจำหายยังลีฮาเนี่ยปีไก่เนี่ยตีพาไปเตะบันก็เตะบุษนะปีนี้ก็ไปตีบันก็บุษนะ
เอ้ก็ให้ก็ยังหมายควรนะเดี๋ยวสีฟ้าไอ้นี่จีสนะ
เอาจีบอกใจนอนได้ทำทุกทีเตา
นั่
งงงบ่เด้อ
จีเราร้อยก็ในลองแต่ ย้อนแต่เขาใกล้จะกั้งซื้อในชีลองแต่ได้ขันเจ้า
กำลังงงอยู่เด้อตอนนี้นะ พี่น้องมางงนำกันเด้อ
ไอ้กับพังอ่ะไอ้นั่นหาสีฟ้าตัวตัวสีย่างมาสอดเส้นย่าหรอ
เอ้ยน้ำมันแต่ชีหาสีฟ้าไอ้จะ
น้ำมันตัวสีหาสีฟ้าน้ำมันหาสีสีข้าว
บ่ในชีแก้วเจ้าเขาก็ เนื้อชีแก้วแต่เจ้ากั้งชีกั้งเจ้า
นาราบ่ปากเลยเนาะนาราเนาะ นาราตั้งใจเฮ็ดเวียก คนปิดลังนี่แม่นน้องนาราคนงามเด้อนี่นะ ตั้งใจเฮ็ดเวียกว่าซั่น
ตัวสีย่างมาสอพัฒนาหาสีเสียก็สีย่างเขาทำดอกมาเป๋าสีตัวย่างอ๋อก่อนเราต้องเป๋าสีฟ้าตัวสีย่างเนี่ย
เดี๋ยวได้ถ้าเรารอดีพาลง นั่นสมมติน่ะ
เอาไป เอาไปกิน
ได้มือประตังมาเห็นได้กินนะว่า
มันได้กินน้ำมันมือปะตังจะเว้านั่นนั้นแม่
ไปกินซิงประตัง
ระมัดระวังได้
แต่เรา
มันเขาโตชี้เจ๊ชี้เจ๊ชี้เจ๊คือใช้เขาโตโต เขาโตลงเสียอ๋อเอามือเสือบังเขาชี้เสือโตกูห้าวเองเขาโตเขาเนี่ยเขาโตบ้าเขาโต cái bây giờ của cái là của chúng tôi cho thao của chúng là ta là cái giờ là nó sợ nó khai này khai vô cái mà nó sợ nó khai nó bên tàu nó chỉ khai của bên tàu trong nó chôn tàu non tàu non bên tàu ta đi mới thấy của nó nháy pha nháy pha nó hay nói sao
นั่นละแป้เบิ่งดู ไว้โพด
จะตีบอดี้จะตีนั่นนั่น
อาเซ็งแป้เบิ่งดู
ไปยังฟังมาเขาเรื่อง ก็ไว้โพด
ปะตังแป้ปันเอ้ยฟังเลยดู
Ồ, giờ tôi mà hay là em giờ cũng bao tàu nó công việc chị con cho sao chị.
โอเคน้ำฟดแล้วเอาลงไป ใส่ลงไป มีมักอึเนาะแล้วก็มีเผือกแล้วก็มีมันแดงน้อยหนึงผสมใส่กัน น้องแก้วกำลังเริ่ม
เอาจริง
เอาเกือบนะ บ่ได้นั่นล่ะนี่ยัดตั้งเอ้ยฟาร์มเอ้ยฟาร์มถ้อยๆมากำลังสินั่งดีได้ฟินไปก่อนเนาะ บ่ซั่นนี้ยานมีลมอยู่งานนี้ บ่นั่งเลย
นั่งเลย
นั่งซื้อยืนก็ได้
เกือบ ลมเมื่อกี้นี่นะ
อ๋อไม่กดไปนะ
ลาเห็นยังเมื่อกี้นี่นะ
เกือบไปจะรู้ตัวยังเก้าดิไอ้ตู้
นั่นละเฮ็ดจังไดเอาปั่นเอ้ยฟาร์มเบิ่งใหม่ดู
พอแล้วเขา ยิ้มจะสีนะ
เดียวเลยคือนั่นตัว
ยิ้มจะสีอาจารย์ก็ว่าเข้ามายิ้มเขา
อ๋อต้องยิ้มแล้วได้
เสียยิ้มให้เขียวจะสีนะ
บ่อัน บ่ถึงขั้นเห็นแค้วลายขนาดนั้นก็ได้
อืม
แต่บ่แต่ว่าอันเฮาต้องเฮ็ดให้เข้ากับโครงหน้าของเฮาหั่นน่ะเฮาต้องฮู้ว่าเฮายิ้มน้อยนึงหั่นน่ะคนอื่นเบิ่งว่าเฮาสิยิ้มบ่หรือว่าเฮาต้องยิ้มหลายๆแล้วเขาจึงเบิ่งฮู้สินะเข้าใจแน่นี่
เขายิ้ม
ให้แบบนี้มันเป็นยิ้ม
เฮ็ดแบบนั้นละเฮ็ดให้มันประสด <laughs> นะ
อันนี้มัน
คือต้องยิ้มปานนั้นก็ได้เนาะ
มันยิ้มมันสีมันนี่บอก
โอ้
เออคันยิ้มแบบอาเซ็งนี่ก็ได้อยู่
แบบสีก็ได้อยู่ไหมไปยิ้มซะเห็นนี่แค่หมดนะ
เออนี่
แค่นี้
เป็นไป
ให้แบบนี้
ป้าตั้งเจ้ายิ้มแบบใดซะนะ บ่ได้ยิ้มแบบนั้นมื้อวานนี้นะพุ่น พุ่นเอ้า
พยายามหัวไปนำยิ้มไปนำพยายามหัวหน่ะวะ
อยากหัวยังก็หัวแหละ
เอาที่ไปทำ
โอ้ฟองลายผลเนาะเอาออกบ่
ใช่เลยเนาะ
เออใส่เลย
หนึ่งสองสาม
เตรียมอันมาคนแน่น้องแก้ว เดี๋ยวมันสิติดหม้อ อันทำทุกวันแต่จำสูตรไม่ได้เนาะนั่นน่ะเนาะ โอ้โอ้โอ้มันออกมาแล้วเห็นอันนั้นนะ
ให้หน่อยนี้บอก
เออเห็ดแล้วนะเนาะ เห็ดตลอดแต่ว่าจำสูตรบ่ได้ เห็ดแล้วแล้วกินแล้วลืมแซ่บ เห็ดของบ้านเนาะ เอาเซ็งเจ้าถ้าให้เจ้าเฮ็ดเองผู้เดียวเจ้าเฮ็ดได้บ่
ไม่เห็นได้
เฮ็ดได้เนาะไปไปเฮ็ดให้นาลามานั่ง <laughs> บ่แม่นเด้ มื้อนี้รู้สึกว่าน้องปะตั้งกับอันน้องแก้วน่ะบ่มีชีวิตชีวาเลยหน้าบูดๆเบี้ยวๆบ่สดชื่นนะ
เชียวให้ยิ้มตลอดเผื่อจะ ยิ้มได้นานๆก็ดี
ขอให้เรายิ้มตลอดหน่อยเนาะ
อืม
ขอหน่อยตัวนึง
นี่นะ
หนูไล่ตัวไล่
กำลังวุ่นวายกับการปกเนาะพี่น้อง วุ่นวายบ่ฮู้สิเอาได้ เอามาพี่โอยกมาปั่นกันเบิ่งอยู่พี่โอ โอเค
น่าแซ่บบ่
นี่
ทำไมมันเป็นหน้าตาอย่างนี้เนี่ย
โอ้บอกให้เอาฟองออกให้หมดบ่เอาฟองออกมันยังมีฟองอยู่หั่น ทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ย หน้าตาอร่อยใช่ไหม
ใช่
หน้าตาเป็นเหมือนคนทำใช่ไหม
สีเนาะ
พุ่นอาเซงไปจับบ่วง <laughs> คิดว่าเห็นยังได้ยินเสียงกระลอกกระแลกเอาบ่วงมาซิม
แต่อย่างน้อยจะแค่การน่าสิหายอ่ะ
ไม่เห็นมันยั่วให้ใคร
他说还没人知。
จนโจ้อ้วนน้ำมันกัดด้วย
ว่าน
น้ำมันก็ต้องว่านของว่านอันนี้ดิมา โอ้นาราเอาบ่วงใหญ่แท้ <laughs>
ซื้อมาแน่น่ะ
เอา จัดไป
ช่วยทำซีรีส์ตั้งไป
เอาไปซี
เอาไปซิมให้พุ่นอ่ะแม่น
เลย ได้มากินทำได้เข้าดนแท้ดนมาก
กำลังตักเนาะพี่น้องเนาะ
ใช้ล้าง
หลังจากแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ตักมายกไปปั่นกันกิน เฮาสิกินหยังกินแต่น้ำหวานนี่ว่ะ
แม่น
เฮาก็สิกินข้าวอยู่ว่ะ
อือหือ
อ้าว
ใครฟังหากันกินแล้วทำยังไงกันมากิน
แล้วเฮาสิกินข้าวกับหยัง
กินของแบบน้ำมันน้อย
กินข้าวกับน้ำว่านนี่
เอาคนเนี้ยมาหาจำนะมันกินบ่
เว้าความจริงติ
<laughs>
เอ้ยฟาร์มถามจริงจังเด้นี่ หรือว่าแนวใด บ่ถ้าเฮาสิกินข้าวนะเฮาต้องกินข้าวก่อนแล้วค่อยกินน้ำหวานนำหลัง
แม่เราพัก
เพราะว่าเฮาต้องกินของหวานลงนำหลัง
แม่น
แล้วเฮาสิกินข้าวบ่ถ้าเฮากินอันนี้แทนข้าวเลยเฮาก็กินเลยสินะ
เฮ้ยยังไม่ เขาแล้ว
เอ้ยฟาร์มถามนี้แม่นหมายความว่าแบบนั้น แนวใดความคิด
ไอ้ยอจังกูกูจะว่ากูโซมันนมมาอยู่นี่
ยังฮ้อนเขาบ่เขากินเทื่อเนาะ
กินข้าวก่อนเนาะซั่นน่ะ ซั่นก็บ่ต้องตักเทื่อเลย
ตั้งมาอันนั้นโอ้
แล้วมันบ่บอก
อืม
โอเคตักให้มันบ่ฮ้อนก็ได้ซั่นน่ะ
ไปไทยตาแกไปไทย
นี่ มาเด้อซื้อ
ไปนั่งมอมา
มาเด้อซื้อน้ำหวานช่วยน้องอาเซ็ง อาเซ็งขายของหวานเด้อมื้อนี้น่ะ
เวลา20 บาท
ถ้วยละ20 บาทเอาอย่าฟ้าวกินแม่เอ้ยฟาร์มยังบ่กินเลย
เอาไข่กินเห็นยังไข่มากินโอ้
เออ
<laughs> ซีมจื้อบ่ได้กิน
เบิ่งแม่ทุกคนนาราบอกว่าบ่ฟ้าวกินเทื่อสิกินข้าวว่าซั่นจอบให้หมู่กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แล้วนารา <laughs> ไปนั่งกินผู้เดียว บ่ได้ เอาอันนี้ไปลงเด้อันน้องแก้วเอาซีนหมูนี่นะไปใส่ เอาเซ็งเจ้าคือเฮ็ดแนวนั้นปะ
นาลาพากิน
อู้ บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแนวนั้นนะเฮ็ดแนวนั้นสิไปได้จักเทื่อ
บ่ได้บ่ได้
โอ้ น้องแก้วมาแม่น้องแก้ว
แก้วมาแก้ว
มาแม่ต้องแก้ว แต่พอจะเดี๋ยวเจ้าต้องแก้ว
แกกินแกชัวจะต้องลองเลย
แก้ว
เอ้ยกินเอ้ยกินว่าซั่นเมื่อกี้เอ้ยกินคำหนึงลวกซุปลวกนี่เนาะ โคตรคือเจ็บขนาดเลย
กินยังบ่แซ่บแล้วกินดีมา
<laughs>
กินแล้วยังท้อง
หิวคือกันหั้นแหละบ่ได้กินข้าวเช้า
อยากกินข้าวเปียก
เอ้ยฟาร์มก็อยากกินข้าวเปียก
แล้วอยากกินเส้นน่ะดูเส้น
เจ้าเลี้ยงเอ้ยฟาร์มเนาะ <laughs> อาเซ็งเจ้าเลี้ยงข้าวเปียกเฮาเนาะ
เดี๋ยวเรากูงงแล้ว
<laughs>
ไม่โทษ
ไอเซ็งบ่มีเงิน
โอ้ยฟาร์มก็อยากกินผู้ได้ว่าสิเลี้ยงซะนะ
ช่วงนี้จน
เอ้ยฟาร์มเลี้ยงน้ำมันแล้วเอาสิ่งก็เลี้ยงข้าวเปียกไอ้ฟาร์มน่ะ ถ้า
ทางเลี้ยงไอ้ฟันคนเดียวนี้ได้
<laughs> เอาก็เลี้ยงเขาทั้งหมดเนาะซื้อนึ่งถ้วยมาเฮาก็ปั่นกันกินคนละคำเนาะ
คนละเซน
ซื้อเส้นมาเอาสิเฮ็ดเอาก็ได้เนาะเจ้าก็เลี้ยงเจ้าก็ซื้อเฮาสิเฮ็ดเจ้านั่งท้ากินซื่อๆเจ้าบ่อยากเลี้ยงปานใดตรง
อืม <laughs> บ่อันความจริงน่ะเฮาซื้อเฟอถ้วยหนึงน่ะเฮาสามารถซื้อข้าวเปียกเออเฮาซื้อข้าวเปียกถ้วยหนึงน่ะสามารถซื้อข้าวเปียกได้โลนึงแล้วเด้
แต่ค่อยยังบ่มีค่อย
อืมนั่นแหละ
สรุปสิเลี้ยงหรือบ่เลี้ยง <laughs> บ่ยอกซื่อๆเด้อ
เลี้ยงโลนึง เอาค่อยว่าแพ้ก็เขาเลี้ยงโลนึงเขาได้
ค่อยบ่มี เดือนพันจักพันที่อยู่ในตัวค่อยเลยนะ
ข้าวเปียก ข้าวเปียกโลนึงบ่แม่นอัน10ปลายพันน่ะหรือ20,000ก็เอ่ยก็ลืมแล้วจ้ะเออราคาของมันน่ะ
ปอกเปียะ อืมโลนึงใช่นะ
อืม
อืม
ข้าวเปียกถ้วยยัง30,000
ข้าวเปียกถ้วยยัง30,000ว่าซั่นลองบ่ตั้งวะ
35 ปี 25 ปีก็ฮอดแม่ก็
โอ้ทางนี้ยังเป็นแม่ครัวอยู่เนาะ ส่วนกินก็บ่กิน
เจ้านี่เอาอย่างเหงาจะมากินนะอายซะ
ต้องคนนี้มันต้องเบิ่งหน้าคอยเลยคนนี้ค่ะ
เอาไปบอกเขาผู้สาวมากินทันงามๆพะนะเหงาป่านจังหน่อย
อืม
ยังเหงา
บอกว่ามักกินมักถ้วยยาวๆซื่อๆก็หัวเอ้ยต้องมีความในใจแหละ
บ่แม่น
นะเกินหลายนะ
กินไล่แน่เฮ็ดคือควายเนี่ยเออ เนาะนั่งซีเออ
น้อย เออคือขอให้นี่โอ้
เธอนั่งที่แท้ถูเนาะนั่งแบบนั้นนั่งแบบว่าตั้งมันสิลงค่าเนาะ
แบบว่านุ่งทรงก่อนเด้อ
ตั้งนั่งสิ
ฟังไปกินเขาน่ะนะ ไปได้ในนี้
ไปกินเขา นั่งเป็นน่ะนะจึงนั่งแนวนี้
นางสุภาพ
นั่งแนวนี้วะ
เรากินคนเดียวให้นั่งแนวนี้เลย
ใช้กินน้ำมูกนี่เฮ็ดในนี้
ตัวอย่างที่ดี นี่ อันนี้แม่น
就算特别个木我是弄动了哟，
อันนี้แม่นลักษณะบอกว่ากินข้าวก่อน
特别个木我是弄算的贵多，那就算特是那个是多。
แต่ว่าหมดไปแล้วถ้วยหนึ่ง เนาะปะตังเนาะ
ดูบ่แซ่บเลย
บ่มีไผหูเนาะ บ่แซ่บ <laughs> นี่ไปอาเซ็ง นาราไล่อาเซ็งดูอาเซ็งบอกบ่แซ่บ
แต่เดียวหมดถ้วยหนึ่งแล้ว
เอาค่อยเอามาค่อยไป
<laughs> ตักเอามักอื้อเจ้าน่ะเอาทุกอย่างมาตักเอาแต่มักอื้อ
มาซื้อมาต้องเอาน้ำได้
เออน้ำก็บ่ต้องเอาได้ น้ำตาลก็เอาบ่น้ำตาลก็เอาคืนมาได้อัน
ได้ค่อยเอาตอนไปซื้อแหละ
บ่เอาน้ำตาลออกมาก่อนแม่น้ำตาลมันเข้าไปใน
อาเซงบอกว่าเอาเจ้าเอามาได้ที่เจ้าสิกินวะว่าสิแม่
ไปอีกเอา
อย่างได้ใส่เมื่อนี้หนัก
ใส่เหมือนหันกับ
โอ้
เป็นโรงผลิต
โอ้โอ้
กินหวานหลายก็บ่ดีก็เอาบ่ต้องใส่ถ้วยนั้นไหม
โอ้
อู
ลาตักมาแม่โอ้เป็นยังมันก็ละลายหมดเลย
้ ตักคืนไปไหม หมดไปถ้วยหนึงแล้วอันนี้คือถ้วยที่สอง บ่หวานว่าซั่นตืมไป
ใจ
ซิมึงดู
เออ
ซิมึงดู
โอ้นี่โอสะใจไหมน่ะ
อ้าวอีกแล้ว
ว้าว
ย่อยดูแต่
เลย
มา
ซิเลยกันเลย
มาดู
ไอ้เหลือจะเต่าอ่ะ ไอ้น่ะ กัดจู
เอาสิ่งบ่เนี่ย
ปากกาอยู่
เอาอยู่
อาดู
แต่ก็มากะทิไม่แม่นเจ๊อยู่
เดี๋ยวนี้โอสะใจเนาะ
nó ta là hợp bó rồi nó ta là nếu mà kể đâu tàu thọ tàu chắc bào
ก็เลยมาข้อต่อค่ะ
เราได้มาแล้วเหรอคะ
กามาให้น้ำมันไปอยู่
เจ้
พวกกันยิ้มเท่า
นั้นมัน
อาการน้ำตาลของน่ะ
哎呦，可这边点包
มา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  กินไหม
真的尽量叫啊，
มาแม่น้องแก้ว
ไปจ่อ
ไปไป
เดี๋ยวต้องเมียนะชิวอยู่
เอาถ้วยนี้พวกเจ้าไปแม่ถ้วยนี้พวกเจ้าน่ะ เอาไปหม้ออาเซ็งพุ่น
เอาแล้วค่อยเด็กเนาะ
ตอนนี้เด็ก
ของเอ๋ยฟาร์มและหม้อเอ๋ยฟาร์มนะ กินว่าไล่บดีเอาพอประมาณเอา
พยายามไปตุยเด้ บอเบอร์วัน
เอากินแม่น้องแก้วเจ้าคือบ่กิน กินไว้ไว้ จอยก็มู่ฮะน่ะกินให้ตุยๆเด้อ
เอมี่ก็มาปกรถเขาเข้าจุดให้
เอาทุ่งยาง
<laughs> อย่าบอกหน่อยนั้นแม่ เอาทุ่งยางมาสัตว์ ทุ่งยางแม่นอันทุ่งหิ้วฮะเนาะทุ่งหิ้วพลาสติกเด้อบ่ต้องคิดไก่เด้อ
กินข้าวบกินเจ้า
กินฮะแล้ว
เต่ากูน่ะน้องได้ถือแล้วจะไปจิ้มรวมที่จิป้าหรอจะน้อง
ตัว
นี่น้องแกเอาตัวนี้ก็ได้จ้ะนะ ยังบ่ทันมีไฟใส่อันนี้ก็
จะมูเจนั่งจุดคนเลยจ้ะ
มาเด้อทุกคนเด้อมากินข้าวนำกัน
เจออยู่เดี๋ยวจีอาจี
คนแล้ว
อยู่ มันตัวเขา
อู้เนาะ
นี่จะเราไปหลังมูกบคนเลยแบบไปตู้ไปไปจ่อจันเสียงหน้าแต่ไปหลังมูกบคน
อ้าว
เอ้ยจะมูคนเลยอาจารย์อยากให้
กินข้าวกับกอกว่านก็มี ซีมเบิ่งแกงน้องอัน แก้วก่อนเด้อครั้งแรกที่น้องแก้วเฮ็ดกินปันกิน คือแกงมักทั่วเนาะ แซ่บคือแกงมักทั่วเลยเนาะ แซ่บเด้อ เอาไม้ดูเสียงไปก่อนเมื่อกี้เนี่ย
ตัวเซ็ง
ก็ยังไม่ได้กินด้วย
นี่กัน
ที่มือน้องเจอนะบ่จางมันก็เค็มบ่เค็มมันก็จาง
บ่พอดีแล้วส่ำนี้นะโอเคพอดีแซ่บแล้ว
เราก็เล่านะ ก็เดี๋ยวสิว่า
ช่วยบอกดูฝีมือน้องแก้วเป็นแนวใด
ใส่เซฟเซฟ
แซ่บเนาะ
ครั้งแรก
นัวนัว
อันดูดแบบเมื่อกี้อีกจักหอบเบิ่งดู เอาคือว่า <laughs> คือบ่มีเสียงเลย
บ่มี
บ่มีเนาะ
เอาตึมบอก
<laughs> เอาตึมอีกตอนนึงเนาะ เอาบ่
เอาจากเอานะ
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกัน กินเขากับแกงมักทั่วใส่ซี้นหมู
ไอ้พลมาแม่
ของว่างนี่ตั้งไว้ข้างๆ
ไอ้พลบ่กินอ่ะ ไม่ใช่โซนไอ้พลอ่ะ
มันชิ้นนอกเนาะ แต่เราเนี่ยนอกผมนอกเจ้ามาเนี่ยนอกกว่าเนี่ยแต่
เยอะเลยคือให้ก็
จะเราไปหายเป๊ะ
อยากเจอจุมโลละห้องเขาอู่แต่นี้แรงบ้องไปรวมก่อนเราบ่อยู่
จะบอกจะจ้อนน้องเราคนน้องที่มันไทยก็เนี่ย น้องอาแบบ
ไม่มาเลยนะ
จะให้ตาลุยกูตัว
อาจารย์หายไปไหนมา เนี่ย
มาบ่มีมา
เอาหายน้อยเอาหน่อย <laughs>
อ่า ที่ดินเขาเยอะไอ้ตา